อยู่ที่ค่ายมวยปอเพชรไข่แก้ว
ครับสวัสดีครับ
มวยเอกประจำค่าย
ครับผม
เพชรหัวหินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ล่าสุดชกไว้กับใครอะ
ซ้ายมงคลครับ
ซ้ายมงคล
ครับ
ที่
ตะวันนาครับ
ที่ตะวันนาเป็นไงบ้างวันนั้นแพ้นี่ใช่ไหม
อ่าแพ้ครับ ใช่ครับ
ใช่ปะยกห้ายกห้าพยายามไล่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีฮือฮาฮือฮาฮือฮาอยู่แป๊บหนึ่ง
ครับผม
ใช่ไหมค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
ก็ก่อนโควิดมาก็ หกหมื่น บาทครับ
หกหมื่นถ้าไม่มีโควิดนี่อาจจะทะลุแสนไปแล้วเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เนาะ
ได้ครับ ครับผม
อ๋อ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 กี่เดือนละที่หยุดไปจากโควิดรอบสาม
ก็ สาม เดือนได้ครับ
สามเดือน
ครับผม
น้ำหนักไม่ขึ้นแล้วมั้ง
ไม่ครับ
ดูจากตัวแล้วไม่ไม่ขึ้นแล้วใช่ปะ
ครับผม
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ก็ปล่อย ๆ ก็ หกสิบ ครึ่งครับ
หกสิบครึ่งแบบนี้ยืนระยะมานานหรือยัง
ก็หลายปีแล้ว สอง ปีแล้ว
สองปี
ครับผม
ก็หกสิบโลครึ่งอยู่แบบเนี้ยนะครับ
ครับผม
เรานี่ในสายศึกวันทรงชัยนี่กี่ไฟท์จำได้ไหม
ก็ต่อยมานานแล้วครับ ต่อยตลอดครับ
ใช่ไหม
ครับผม
จำได้ไหมกี่ไฟท์ที่อยู่นะทรง
ก็หลายไฟต์ครับ ต่อยตั้งแต่ ร้อยแปด ปอนด์ครับ
ต่อยตั้งแต่ร้อยแปดปอนด์ตอนเนี้ย
ครับผม ร้อยยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามแล้วก็ไม่โตกว่านี้แล้ว
ครับผม
มีใครบ้างในสายน้าทรงที่เจอเจอที่ว่าเป็นไฟท์ประทับจงประทับใจเลยปืนกล
ก็ ใช่ครับ ต่อยกับรุ่นพี่ครับ
อ่าต่อยกับปืนกลตอนนั้นปืนกลก็เป็นไงบ้างยังพีคๆอยู่ไหม
พลิกครับ
แพ้
ครับผม
หมดยกราคาอยู่ที่ไหน
ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าพี่เลี้ยงสั่งแบบไม่เดินครับ
อ๋อ อ๋อเห็นว่าวันนั้นชูสวนด้วยแล้วมีใครอีกสายหน้าทรงที่เจอตัวแบบดี
ครับผม ก็ที่เก่ง ๆ ต่อยยากก็วันมาวินครับ
ๆนี่ก็ต่อยยาก
ช่วงนั้น ครับผมจุกจิกเยอะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าจุกจิกต่อยยากแล้วมีใครอีก
ก็ไม่มีครับ น่าจะวันมาวินครับ
ช่วงหลังนี่ฟอร์มฟอร์มช่วงหลังสามไฟต์หลังมีชนะมีแพ้ใครบ้างครับ
ก็แพ้รวดเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอแพ้มากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ ครับผม สาม
แพ้สามไฟต์ติดโอ้โหกลับมาโควิดรอบสามทีนี้ต้อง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 แจ้งเกิดให้ได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ หยุดโควิดมาก็ทำให้ร่างกายแบบ
ใช่ไหม แต่แต่ว่าไม่ได้ไปไหนนะอยู่นี่ตลอด
ล้า ครับผม
ใช่ไหมอยากเจอใครดี
ก็ทำฟอร์มไปเรื่อย ๆ ก็อยากชกกับรุ่นพี่ไปเรื่อย
อยากแก้มือใครไหม
ๆ เออ พรเสน่ห์ครับ ตั้งไว้ ครับ
อ๋อในในใจอยากเจอพรเสน่ห์
ครับผม
เพราะว่าพรเสน่ห์เองก็
ย้ายครับ
เคยเจอกับเรารอบชิง
มวยรอบครับ
มวยรอบกาวซีเมนต์ป่ะ
ที โอ เอ ครับ
อ่าอ่าอ่า กาวอะไรสักอย่างอะใช่ไหมของ
ปืนเก่า
ที โอ เอ แต่ว่าคงไม่ได้ชกแล้วมั้ง
ครับน่าจะใช่
พรเสน่ห์เขาย้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปสายศึกเกียรติเพชรแล้วมั้ง
ใช่ครับ
อืมอืมอืมแล้วมีใครในใจอีกไหม
ก็ไม่มีครับ
อืม
ก็เจอใครก็เจอหมดครับ
พิกัดที่เสนอทีมงานไปเท่าไหร่
ก็ต่อยร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสอง
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสาม
ครับผม
ไฟต์ประทับใจที่สุดในชีวิตไฟต์ไหน
ก็พลิกชนะวันมาวินครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงอะ
ที่ ก็เป็นรองสิบห้าหนึ่งครับยกห้าได้ฟันศอกแตกครับ
อ๋อ
ก็พลิกชนะมาได้ครับ
ว่ากันว่าเพชรหัวหินนี่เป็นนักมวยที่ใช้ศอกได้ดีมากๆอันนี้ไปฝึกมาจากไหนหรือว่าไปดูใครมาหรือว่า
ครับผม ไม่ได้ดูครับชอบใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับต่อยครับ
อ๋อเป็นคนที่ชอบใช้ศอกมาตั้งแต่เด็กแล้วพื้นพื้นตอนเด็กๆนี่เป็นมวยอะไรเพชรหัวหิน
ครับผม ก็สไตล์นี้อยู่แล้วครับ
สไตล์นี้อยู่แล้ว
ครับผม
ทำกระดูกมวยภูธรอยู่ที่ไหน
ก็พิษณุโลกครับ
อ๋อเป็นคนพิษโลกนะ
ครับผม
ทำกระดูกมวยอยู่ย่านนั่นแหละต่อยชกจังหวัดอะไรบ้างมีพิษโลกไหมดิ
ครับ เพชรลูกพิจิตรเพชรบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าพิษโลกพิจิตรเพชรบูรณ์
ครับ
ถึงร้อยไฟต์ไหม
ก็ตอนนั้นก็จะเกินแล้วก่อนจะมานี่ครับ
เท่าไหร่
ก็ร้อยกว่าไฟต์แล้ว
ร้อยกว่าไฟต์ก่อนจะมาเข้ากรุงเทพ
ครับผม
ใช่ไหมครับเออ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 เอาเอาตอนนี้มีข่าวว่าจะเจอใครบ้าง
อ่าเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์
เอามีข่าวแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
เจอใครนะ
เพชรทอง
เพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์
ครับ
เป็นไงบ้างนักมวยคนนี้
ก็มวยซ้าย
รุ่นน้องดาวรุ่งขึ้นมา
รุ่นน้อง
อ่า
ครับ
ซ้าย
ซ้ายครับ
เราซ้ายหรือขวา
ขวาผมขวา
อ่า แพ้มวยซ้ายไหมไม่แพ้
อืมมันก็แพ้มวยซ้ายมาหลายไฟต์แล้ว
เอาจริงเหรอ
ครับผม
เอาที่แพ้มาช่วงหลังนี่แพ้มวยซ้ายอย่างเดียว
ก็แพ้มวยซ้าย
เที่ยวนี้ก็เจอมวยซ้ายอีก
ครับ
แต่เราได้เก๋าไง
ครับ
เขาได้ทาง
ใช่ครับ
ชกเมื่อไหร่รู้ยัง
ก็ยังไม่รู้ครับทำร่างกายรออยู่ร้อยยี่สิบสี่ครับ
พิกัด ร้อยยี่สิบสี่อ้าวก็ใหญ่ไปสิ
ก็ปล่อยขึ้นไปหน่อยครับ
อ่าปล่อยขึ้นไปหน่อยให้ให้ให้น้องเขาเอาไม่รู้ชกวันไหนแหละเดี๋ยวว่ากันแต่ที่แน่ๆนี่เจอเพชรทองนักมวยรุ่นน้อง
ครับผม ครับ ครับผม
ไม่เคยเจอกัน
ไม่เคยครับ
ช่วงนี้มวยดาวรุ่งในในในสังกัดพี่เบนเกศทรงฤทธิ์ก็ใช้ได้นะ
มาแรงครับ
มาแรงไหม
ครับมาแรงครับ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่าแต่ว่าเราก็ต้องปลดล็อกให้ได้
ใช่ครับ
แพ้สามไฟต์ติดแล้ว
ครับ
<laughs> อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
ปีนี้เข้ายี่สิบสองครับ
เข้ายี่สิบสอง
ครับ
เราพื้นพื้นเกิดที่พิษณุโลกเนาะ
ใช่ครับ
มาอยู่หัวหินกี่ปีแล้ว
ก็มาอยู่ตั้งแต่สิบหกปีครับ
สิบหกปีตอนนี้ยี่สิบสอง
ครับ
สี่ห้าหกปี
ครับ
ใช่ไหมเป็นแชมป์อะไรบ้าง เอส วัน
ไม่ได้เป็นครับมีโอกาสชิงสองครั้ง
จริงเหรอครั้งแรกชิงใคร
ชิงกับเพชรกังวานครับ
อ่า
ร้อยสิบสองปอนด์อ้อมน้อย แพ้ครับ
แพ้ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองชิงกับพรเสน่ห์ครับ แพ้ครับ
แพ้มวยรอบ
ครับผม
อืมเที่ยวนี้ตั้งเป้าไงต้องต้องมีเข็มขัดบ้างแล้วเนาะ
ใช่ครับ ก็อยากให้โควิดสถานการณ์มันดีขึ้นไวๆครับ
อืมเป็นไงพอโควิดมามันสอนอะไรให้เรารู้จักชีวิตมากขึ้นไหม
มากขึ้นครับ
ไม่มีเวลาเหลวไหลแล้ว
ครับผม
ไม่มีเวลาเกเรแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเออเออกระหายแล้วตอนนี้นะ
<chuckles> หายครับ
อยากจะชกแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เออเออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ